สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ลาลิก้าเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วงลาลิก้าอัปเดตอัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับบิ๊กแมตช์ศึกลาลิก้าค่ำคืนวันนี้นะครับบาร์เซโลนาจะบุกมาเยือนเมโทรโปลิตาโนของแอตเลติโกมาดริดนะครับ คู่นี้ครับสถานการณ์การลุ้นแชมป์เวลานี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเรอัลมาดริดที่แซงขึ้นนำไปเป็นจ่าฝูงก่อนหลังจากเมื่อคืนวันเสาร์นะครับบุกชนะบียาร์เรอัล2ประตูต่อ1ทำให้ 28 นัดของมาดริดมี 60 คะแนน บาร์ซ่าหล่นมาอยู่ที่ 2 นะครับ 26 นัดมี 57 คะแนน ขณะที่แอตเลติโกมาดริดนั้น 27 นัดมี 56 คะแนน บาร์ซ่าแข่งน้อยกว่าคู่ต่อสู้น้อยกว่ามาดริด 2 นัด น้อยกว่าแอตเลติโกมาดริด 1 นัด เพราะว่าเกมกับโอซาซูน่าถูกเลื่อนออกไป เนื่องจากว่านายแพทย์กาเลสมินยาโรเสียชีวิตนะครับ มาดูกันที่เรื่องของ สถิติการเจอกันปีนี้เจอกัน 2 ครั้งที่โอลิมปิกเดมอนจิตทั้ง 2 ครั้งเลยนะครับ เกมแรกเป็นศึกลาลีกาบาร์ซ่าแพ้แอตเลติโกมาดริดคาบ้านนะครับ1ประตูต่อ 2 เสียประตูในช่วงท้ายเกม อีกเกมหนึ่งเสมอกัน 4-4 ครับในโกปาเดเลรอบรองชนะเลิศเลกแรก เรียกได้ว่าปีนี้บาร์ซ่ายังไม่ชนะแอตเลติโกมาดริดเลยนะครับ อย่างไรก็ตามถ้าย้อนกลับไปดู head to head สถิติการเจอกันก่อนหน้านี้ 5 เกมนะครับบาร์ซ่าชนะแอตเลติโกมาดริดรวดเลยนะครับเป็นการชนะเกม0ถึง4เกม 1-0 3 เกม 3-0 1 เกม แล้วก็ชนะ 4-2 1 เกม 5 เกมยิง 10 ประตู ส่วนแอตเลติโกมาดริดนั้นแพ้รวดแล้วก็ยิงได้แค่ 2 ประตูเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะมองแค่ซีซั่นนี้ว่าแอตเลติโกดูข่มกว่าบาร์ซ่าก็อาจจะไม่ถูกต้องนะ ในส่วนของสภาพทีมแอตเลติโกมาดริดนะครับ วันนี้ โกเก้กัปตันทีมไม่ผ่านความฟิต แต่ผมมองว่าไม่มีผลกระทบ เพราะว่าเขาไม่ใช่ตัวหลักในซีซั่นนี้นะครับโรดริโกเดอปอผ่านความฟิตลงมาได้นะครับ ก็จะยืนจับคู่กับปาโบบาริโอส แต่อีกหนึ่งคนที่จะขาดหายไปก็คือกองหน้า super sub อย่างอังเคลกอเรอาหลังจากไปถูกใบแดงไล่ออกในเกมกับเคตาเฟ่ไล่ออกไม่เท่าไหร่ด่ากรรมการแบบโอ้โหครับ เรียกได้ว่าคำพูดที่ออกมาเนี่ย หยาบคายสุดๆนะครับ เลยโดนแบนไป 5 เกมด้วยกัน ส่วนบาร์ซ่านะครับสภาพทีมเหมือนเดิมครับมาร์คเบนาวคริสเซนเซนแทสตีเกนยังคงเจ็บยาวที่เหลือก็พร้อมลงสนาม ในส่วนของการจัดทีมครับภายใต้ระบบ 4-4-2 ของแอตเลติโกมาดริดนะครับก็จะมียานโอบลักเป็นผู้รักษาประตูแบ็คขวาเป็น มาร์คอสโลเรนเต้ครับแบ็คซ้าย จะใช้คาบิกาลัน คู่เซนเตอร์เกรมองลองเล่กับโฮเซ่คีมิเนสตรงกลางบาโบบาริโอสนะครับคุมเกมร่วมกับโรดิโกเดอปอ ริมเส้นด้านขวาจะเป็นชูเลโนซิเมโอเน่ริมเส้นด้านซ้ายคอนเนอร์กาลาเกอร์หรือไม่ก็ซามูเรโนก็เลือกเอาครับ ถ้ากาลาเกอร์ก็จะเน้นเหนียวแน่น แต่ถ้าเอารุกจัดๆก็จะเป็นซามูเรโนส่วนคู่หน้าฮูเลียน อัลวาเรสกับอองตวนกริสมัน ทางฝั่งของบาซ่าวันนี้ 4-2-3-1 นะครับวอยเซคเซสนี่เป็นผู้รักษาประตูแบ็คขวาชูสกุงเด้แบ็คซ้ายอเลคันโดบาเด้คู่เซนเตอร์ปากูบาซี่พ้นโทษแบนจากเกมแชมเปี้ยนส์ลีกมายืนคู่กับอินิโกมาติเนสคู่ดับเบิลไพวอตเดยองกับทางด้านของเปดรีแนวรุก 3 ประสานนะครับลามินยามาโอโมราฟินยาแล้วก็หน้าเป้าโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้คู่นี้เนี่ยถ้าว่ากันโดยศักยภาพโดยรวมถือว่าใกล้เคียงสูสีกัน เพียงแต่ใน part ของเกมรุกเนี่ยผมมองว่าบาซ่าโดดเด่นเฉียบคมแล้วก็หลากหลายกว่านะครับหลายๆเกมเราจะเห็นนะครับแอตเลติโกมาดริดอะไรก็ดูดี แต่จังหวะพอจะเร่งเอาประตูให้ได้เนี่ยบางครั้งบางคราวเอาไม่ได้ ขณะที่บาซ่ามีตัวที่ เรียกได้ว่าเป็นตัวพิเศษทำลายสมดุลเกมรับของคู่ต่อสู้ได้ดีอย่างลามินยามาลแล้วก็ตัวทะลุทะลวงอย่างราฟินยาก็ต้องบอกว่าบางจังหวะบางเกมก็ให้2คนนี้นะครับ ที่ เป็นคน ทะลวงแนวรับของคู่ต่อสู้แล้วก็ยิงประตู ว่ากันในเรื่องของสภาพทีม แอตเลติโกมาดริดผมมองว่าเสียเปรียบเพราะว่าลากยาวกับทางด้านเรอัลมาดริดมา 120 นาทีแถมอกหักอีกต่างหากตรงนี้ไม่ใช่แค่สภาพร่างกายเท่านั้นสภาพจิตใจด้วยเรียกได้ว่ามันล้าจริงๆขณะที่บาร์ซ่าเล่นกับเบนฟิก้าในเกมที่ไม่ได้เหนื่อยมากนักนะครับคุมสถานการณ์เอาไว้ได้โดยตลอดแถมเกมกับโอซาซูน่าก็เลื่อนเพราะฉะนั้นเรื่องของสภาพร่างกายผมว่าสดกว่าทางด้านของแอตเลติโกมาดริดแหละและจุดนี้แหละน่าจะเป็นจุดตัดสินเพราะเกมมันน่าจะสู้กันสนุกสูสีและใช้พลังเยอะนะครับไปปลายเกมบวกกับ ความเฉียบขาดความพิเศษในเกมรุกของบาร์ซ่าเนี่ยนะครับจะเป็นตัวที่ทำให้ทีมของฮันซี่ฟลิกบุกชนะทีมของโชโลซิเมโอเน่ได้ตามสายตาของผมครับฟันธงครับว่าบาร์ซ่าจะบุกชนะแอตเลติโกมาดริด2-1ครับ